ตามไปกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ตามไปกิน EP นี้นะคะ จะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบร้านลับๆอร่อยมาก
นี่เธอพาฉันมาตรงไหนเนี่ยมีโซนก่อสร้างเลยอะฉันไม่ได้เลยนะ แม
จะได้หายร้อน
่ จะดำหมดเดี๋ยวหัวแล้วเดี๋ยวหน้าผากก็จะดำหน้าขาวไม่ได้แม่
ฮะทำให้เปิดก่อน
เอ้ยยังไงอะ แม่ทำอะไรหนูเนี่ยแม่
ไม่ เธอจะต้องเดี๋ยวมันดำไงเข้าใจไหมล่ะเออ
เออ อันนี้คือหมายถึงว่าสไตล์การมากินก๋วยเตี๋ยวเงี้ยเหรอ
ใช่เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นเซเลบใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเซเลบต้องมีอะไรเด่นๆ
ยังโอมไง
อะไรคือยังโอมอ่ะฉันมีแต่ยังโอมแถวเนี้ย
นี่สวยดิ
อ่ะ
สวยแม่นางต่อนยอนตะมุตะมินะคะอ่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะมีแค่2โต๊ะเท่านั้น
ร้านก๋วยเตี๋ยวลับ
สวัสดีค่ะป้าตุ๋ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เราสั่งกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เรียนอยู่หอการค้านี่ตู้ไม้เห็นไหม
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
เส้นปลาต้มยำรวมทุกอย่างใส่กากหมูเยอะๆนะคะจัดเต็มขายมากี่ปีแล้วป้าตุ๋ยรวมทั้งหมดตั้งแต่เปิดร้านมาแล้วอะ
โอ้ จัดเต็ม 28 ปีค่ะ
แล้วฉันน่ะตั้งแต่เรียนหอการค้าฉันกินมาตั้งแต่ฉันเป็นตุ๊ดเด็กกับเธอจ๋าฉันพาลีโอมากินลีโอชอบมา
ฉันชอบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากร้านหนึ่งที่ถ้าคิดถึงตอนเที่ยงคิดอะไรไม่ออกหาป้าตุ๋ยเลยอร่อยแน่นอน
ใช่น้อยคนที่จะรู้ว่าร้านนี้ขายเพราะว่าอยู่ในแบบโซนหมู่บ้านซอยราชดานิเวศแยก9ก็คือซอย9นะป้าตุ๋ยเนาะใช่รสชาติอร่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณถั่วก็คั่วเองพริกก็คั่วเองทุกอย่างทำเองหมดนะคะขาดอย่างเดียวที่ไม่ได้ทำเองก็คือชิ้นกับเส้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกชิ้นกับเส้น
ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นปลามันดูน้ำแต่ต้องเอาไม้ป้าตุ๋ยลวกกินกับก๋วยเตี๋ยวสักหน่อยแล้ววันไหน
เออ เอออุ้ยตาย
ว่างๆก่อน
tie-in ด้วยอะเนาะ
ใช่อินนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตา
เออ
ยังค่ะ
ดีกว่าเจ้าหญิงตอนยอนตะมุตะมิเส้นอะไรคะ
อ่ะ ยัง
เอาบะหมี่แห้งต้มยำรวมค่ะ
เส้นเล็ก ค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชมค่ะกราบขอบพระคุณมากตอนนี้นะคะตามไปกินของเรามียอด subscribe 100,000 sub แล้วค่ะเย้ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแล้วนะคะก็ถือว่าเราทำ YouTube มาอู้น่ากินมากอุ้ยดูสิ
เล็ก
บะหมี่ฮะ
บะหมี่จ้ะ
มาเร็วเวลาเจอตามที่
เนาะ
ต้มยำ
ต่างๆนะตามต่างจังหวัดก็จำพี่ลีโอได้อยู่ในป่าในดงในซอกในหลืบทุกคนรู้จักบุ๊คโกะกับพี่ลีโอหมดเลยนี่คือเส้นปลานะคุณผู้ชมนะนี่เห็นไหมเส้นปลาต้มยำโอ้โห
ไม่ แม่หนูไปเจอแฟนคลับอ่ะเขาบอกว่าแม่กินอร่อยมากเขาอยากให้แม่กินถ้วยกินชามเข้าไปด้วยว่ะเขาบอก
เนี่ย หรอเขาบอกฉันกินถ้วยกินชามไม่หรอโอ้ยตายแล้วแฟนคลับคนไหนพูดเนาะเส้นปลาดุงดิงมาก
อืม ใช่
อืม โอ้
อืมเมื่อกี้มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะกรอบๆอะไหลเข้าปากแม่ไปด้วยเห็นแล้ว
แบบ
กากหมูกว่าอันนึง
อืม
เดี๋ยวนะคุณรอแป๊บนึง
ค่ะป้าตุ๋ย
ป้าตุ๋ยปกติขายชามเท่าไหร่
เออก๋วยเตี๋ยว50ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ50 บาท
จ้า
วิดีโอเนี่ย
บะหมี่นะคะบะหมี่ บะหมี่นะคะบะหมี่อู้ ดูเส้นสิคะดุงดิ่งมากค่ะคุณ
ดุงดิ่งมาก เย็นตาโฟต้มยำมีครบทุกอย่าง
มาค่ะ มาได้ค่ะบุ๊คโกะมาได้ค่ะ
เธอดูดิข้างในเนี่ยแบบว่ามันอร่อยมากเลยแซงมาจับอีก เนี่ย
เนี่ย แค่เห็นบุ๊คโกะกินเนี่ยก็อร่อยแล้วนะ
เนาะ
เธอดูกากหมูป้าตุ๋ยเขาไม่ห่วงนะเธอ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันต้องมีกากหมูแล้วป้าตุ๋ยทำกากหมูใหม่ทุกวันเนี่ยนะเนี่ยดู
มันมีเนี่ย ข้างในมีซ่อนกากหมูไปด้วยนะ
เพิ่งนะ อ่ะจะได้ไม่บังนาง
มีแฟนรายการเขาชมแม่ด้วยเขาบอกว่ารายการนี้ดีอย่างหนึ่งคือ
คือ
เห็นแล้วกินจริงพิธีกรกินจริง
แล้วก็พูดจาน่ารัก
เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยอันอื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเหมือนกินบอกว่าไม่กินจริงเขาบอกว่าอันนี้รับรู้ได้ถึงแม้กระทั่งรสชาติ
อ๋อ พี่วิรัตเหรอ
ก็เลย มันเป็นเพราะความสวยเราหรือเปล่านะ
ไม่หรอกก็ดูแต่ตัวเราสิคะตอนนี้น้ำหนักขึ้นไปกี่กิโลแล้วคะกินจริงเนี่ย
อะไรคะแม่
อร่อยตอนนี้เรากินอยู่ประมาณ 11 โมงกว่าลูกค้าก็จะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวสักแป๊บป้าตุ๋ยก็จะยุ่งแล้วค่ะคุยกับเราไม่ได้แล้วเย็นตาโฟก็มีนะคะเดี๋ยวจะสั่งมาอินเสิร์ตให้ดูนะ
พี่วิรัตนี่ของพี่เล็กทานใช่ไหม
เคย
ทุกอย่างมันเข้มข้นหมดหมูสับก็เป็นชิ้นเป็นอัน
อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวป้าตุ๋ยอร่อยมาก
ถ้าเกิดหลายๆคนมากินน่ะต้องใจเย็นหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าป้าตุ๋ยกับป้าฝนทำกัน2คนช่วยกัน2คนก็ต้องใจเย็นๆบางครั้งเนี่ยอะไรที่เราช่วยเหลือตัวเองก่อนได้ก็ช่วยเหลือตัวเองไปเพราะว่าคนเยอะปุ๊บก็จะค่อยๆทำนะป้าตุ๋ยเนาะ ท่านขอสั่งอีกทีได้ไหม อร่อยบะหมี่เส้นแบนมีไหมครับวันนี้
มีค่ะ
เอาบะหมี่เส้นแบนค่ะเอาต่ออีกชามหนึ่งเป็นบะหมี่เส้นแบนน้ำคลุกคลิกต้มยำใส่ทุกอย่าง
โอ้โห
เห็นไหมพอใส่อย่างนี้แล้วมันดูดีเนาะเธอว่าป่ะเราต้องเปลี่ยนทรงบ้างไม่ใช่ว่าจะแบบว่าถ่ายรายการทุกเทปหัวล้านทุกเทปไม่ได้หรอก อันนี้คู่แข่งยางโอมนะคะไม่ใช่ว่าน้องยางโอมนะคะอันนี้คู่แข่งยางโอมไม่ใช่ยางอมนะคะ
ยังไงคะ
ยังแดกไม่หยุดอีกเนี่ยยังแดกไม่หยุดเธอจะกินอีกไหมเนี่ยจะได้สั่ง
กินแม่เอาบะหมี่แบน
เอาเส้นอะไรเธออย่าเลียนแบบฉันฉันสั่งบะหมี่แบนไปแล้วเธอกินเส้นอื่นสิฉันจะได้ดูบ้าง
เธอเผื่อฉันกินแล้วฉันได้สวยครึ่งหนึ่งของเธออะเติมคนหน้าสวย
เธอเป็นคนหน้าสวยนะ
จริงเหรอคะน้องบู
ดูสิ
อุ้ย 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 แกล้งคุณ
สวัสดีค่ะสั่งอะไรดีคะ
คืออะไรคะ
ชื่อตู้ครับ
อยากจะสะกิดดาวจังเลย
เธอลาป้าตุ๋ยดีเหมือนกันเนาะ
อุ้ยหลานป้าตุ๋ยเหรอแล้วบ้า
ลูกสน
เอาลูกพี่ฝน
หรอ
พี่ฝน อ๋อไม่ใช่เอาใหม่แม่ฝน
ป้าฝนลูกป้าฝนมีแฟนหรือยังลูกป้าฝนชอบแบบไหนแบบหนูหรือแบบพี่ลีโอป้าฝนเลือกมาเลยดีกว่า
ได้หมดเลยค่ะ
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอก
โอเคอู้น่าทานมากเลย
แน่ใจนะว่าเสือ
เออ
นี่
อุ้ยดูดิบะหมี่อ่ะโอ้โห เธอดูสิโอ้โหดูหมูสับสิเธอ ดูหมูสับสิ
กากหมูอร่อยมาก
ดูกากหมูอุ้ยเธอดูสิก๋วยเตี๋ยวต้มยำบะหมี่แบนนะเธอ
พี่โอ๊ตถูกของคุณเอาอะไร
บะหมี่แบน
บะหมี่แดง
อยู่นะ
กากหมู
เออ แกกินไหวเปล่า
อันนี้ป้าตุ๋ยป้าพี่ฝนอยู่ข้างหลัง
อ๋อป้าตุ๋ยป้าตุ๋ยอ๋อตายละ สับสนไปหมดเลยเมื่อกี้เหมือนมีอะไรกระแทกเข้าหน้าเลยอะค่ะ
นี่คือ ปอเปี๊ยะทอด
แต่ไม่มี
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินปอเปี๊ยะทอดก็เท่ากับเราอุดหนุนตู้ด้วย
ใช่ใช่
เพราะอันนี้ของเมนูของตู้ตู้เป็นคนทำ
ทำไม มีเหลือเท่าไหร่คะเหลือเท่าไหร่
ตึงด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 ึงตึงตึงตึงดื้อดึง ตึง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 ดึงตึงดึง
ไม่มีแล้วใส่แล้วพอแล้วจบ
เธอมงถอดยากมากเลยสงสัยอยากจะอยู่กับเจ้าของตึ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 ง
หนู
ลีโออย่าตลกสิ
ตั้งใจถอดซิ
เอาใหม่
เก็บไง
ตึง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 
โอ้ยทำไมเหมือนนวดคอ มึงนี่ว่าช่วยไม่
ทำไมมงกุฎถอดยากจังเลยอ่ะ
เนี่ยแดงรอบหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ใส่เหมือนเดิม
ขอเดินไปเรียกแฟน
เดี๋ยวมานี่หน่อยเดี๋ยวมาเนี่ยระวังหมา
อุ้ยฉันเห็นมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆของคุณตู้แน่เลยอ่ะ คุณตู้อยู่ไหมอ่ะ คุณตู้ มีแฟนใหม่ละชื่อตู้ต่อไปนี้ให้เรียกฉันว่ามาดามตู้ทำไมคะ
คันนักคันเอาหมามุ้ยสิ รถหมามุ้ยหน่อยสิ
ร้านหมามุ้ยเหรอคะแม่
ออกมาที่คันนักใช่ไหมบอกให้มาถ่ายรายการจะไปหาผู้ชายออกมา
หนูอยากจะมีความรู้ทางด้าน fitness trainer ค่ะแม่
มาเลยเลยมาเลยคันนักจะกลับมาถ่ายรายการไหมพี่ฝนช่วยฉันด้วยเห็นไหมพี่ฝนแม่ตู้เนี่ยช่วยฉันเห็นไหม
หยุดเดี๋ยวนี้
สัญญาว่าจะหยุดไหม
หยุดแล้วค่ะแม่
เออหยุดแล้วจะปิดน้ำ
ไปเดินเปิดแล้วฉันก็สาดกลับดีกว่า
ตามไปกิน ป้าตุ๋ยฝากเบอร์โทรศัพท์กับวันเปิดร้านหน่อยจ้า
ค่ะเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะคะ9 โมงถึงบ่าย 2ค่ะ
ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะป้าตุ๋ย
086 084 1959ค่ะ
ได้โทรมาถามว่าเปิดกี่โมงวันนี้เปิดหรือปิดนะคะ
จ้าฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มาได้แต่อย่ามาพร้อมกันเยอะนะคะ
จ้าจ้า
ค่อยๆมานะคะเพราะมี2โต๊ะ
จ้า
วันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มให้แล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ขอมานะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปที่ไหนต้องรอติดตามในตามไปกินนะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆที่ยอด Subscribe นะคะครบทะลุแสนไปเรียบร้อยนะคะก็ดีใจมากเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าบุ๊คโกะกับพี่เรียวจะไปไหนเราติดตามอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดอะไรอีกไหม
กดแชร์
อ๋อกดแชร์
ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะนี่นะคะดิฉันก็ถ่ายให้ตากล้องนะคะจริงๆแล้วคุณลีโอกับตากล้องเขาเป็นผัวเมียกันนะคะหมดสิทธิ์แล้วนะคะคุณตู้ไม่ได้แล้วนะหนู
นี่ไงเป็นการตัดหน้ากูเลยด้วยการเปิดตัวผัวเงี้ยเหรอ
เอาหอมแก้มกันหน่อย นี่คือตากล้องของดิฉันนะคะชื่อน้องแสงค่ะกินกินค่ะไอ้พวกที่สีป้อนกันหน่อยเหมือนให้อาหารลุงเลยอ่ะ เหมือนป้อนอาหารอากงเลยอ่ะ
แสดงหน่อยสิเร็วๆ